ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าไม่รู้สิ่งนี้คุณจะทำเงินลำบากครับ สิ่งที่ต้องรู้นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เทรนด์กำลังมาแรงครับ นั่นก็คือในเรื่องของการออกกล้องนะคะ เพราะฉะนั้นการออกกล้องนะครับ ทักษะที่คุณจะต้องมีอันดับแรกครับ การพูดนะครับ พูดอย่างไรให้โน้มน้าวใจคน พูดอย่างไรให้มีพลังงานสูง พูดอย่างไรที่ทำให้คนรู้สึกถึงประสบการณ์ พูดอย่างไรทำให้คนจ่ายเงินกับคุณได้ทันทีครับ นั่นคือทักษะที่คุณจะต้องฝึกครับ เรื่องการพูดนะครับสำหรับการออกกล้อง และเทคนิคที่คุณจะต้องมีอีกก็คือในเรื่องของการตัดต่อรูปและวิดีโอนะครับ อันเนี้ยควรจะมีติดตัวไว้บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแบบ production นะครับ เพราะบางคนอาจจะติดในเรื่องงบประมาณ แล้วคุณยังต้องทำเอง เพราะฉะนั้นทักษะนี้สำคัญมากๆครับ ในการที่คุณจะต้องไปฝึกทำรูปทำวิดีโอ เพราะปีหน้านะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นปีที่ต้องใช้การไลฟ์สดเยอะมาก แล้วก็ใช้ในเรื่องของการทำวิดีโอคอนเทนต์เยอะมากนะครับ และสิ่งต่อมาที่คุณจะต้องมีนอกเหนือจากการออกกล้องพลาดไม่ได้เลยคือในเรื่องของ content marketing ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว content marketing เนี่ยมันเป็นอะไรที่ทำให้เราคิดพาดหัวของวิดีโอแล้วโดนใจ พาดหัวของไลฟ์สดแล้วโดนใจ พาดหัวรูปแล้วโดนใจ เพราะฉะนั้น content marketing นะครับ ปีหน้าจะแข่งกันสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแบบว่าถ้าคุณคิดคอนเทนต์ที่แบบว่าดูจืดๆนะครับ มันก็ไม่อยากจะทำให้คนกดเข้ามาดูวิดีโอของคุณ หรือแบบเข้าไปดูไลฟ์สดคุณนะครับ คอนเทนต์ที่ดีจะต้องมีผลลัพธ์ครับ คอนเทนต์ที่ดีไม่ได้หมายความว่าคนจะต้องแชร์หรือกดไลค์เสมอไป แต่คอนเทนต์ที่ดีนะครับในอีกความหมายและนัยยะหนึ่งก็คือเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้คุณปิดการขายได้ครับ หรือสามารถที่จะมียอดขายได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของ content marketing นะครับก็คือทำให้คนดูวิดีโอคุณจนจบ ทำให้คนดูไลฟ์สดจนจบ ทำให้คนอ่านข้อความคุณจบ และนั่นแหละครับ อย่าตกเทรนนะครับ ปีหน้าเป็นเทรนของการออกกล้องการพูด การตัดต่อวิดีโอ การตัดต่อรูปนะครับ รวมถึง content marketing อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ใครที่คิดว่าฉันพร้อมลุยกับ สาม สิ่งนี้แล้วนะครับ พิมพ์มาเลยครับว่าพร้อมลุยนะครับ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บอกให้เพื่อนๆเรารู้ว่าปีหน้าเราจะต้องเตรียมตัวกันออกกล้องครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ออกกล้องหรือการพูดต่างๆเนี่ย ขอให้คุณทำใน loop ของการมีพลังงานสูงครับ การมีพลังงานสูงเนี่ยจะทำให้คุณแตกต่างในตลาดที่คุณทำทุกๆธุรกิจครับ โอเค วันนี้จะต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ